ไปหาคุณแม่คุณพ่อก่อนนะคะ
พ่อแม่
พ่อ หาพ่อหาแม่
แม่
สวัสดีค่ะ <laughs> ไปหาใครนะบอกก่อนไปหาพ่อหาแม่บอกใครไปหาใคร
แม่
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาออกก่อนเอาพูดดี
แม่แม่แม่
ๆอ๋อ แม่แอน
แม่
ไม่ใช่ตาไปใส่
ไม่ได้รู้แม่ไม่ได้โทรหา เอามาเอามะนาวไปฝากไว้ร้านนั่นแหละให้เขาไปบีบเอาน้ำมัน เพราะว่ามันไม่มีเม็ด ไอเขาตัดออก เขาตัดงาออกแม่งาหมากได้หลายเห็นไหม มันก็มันก็กินบ่ไหวเนาะ สวัสดีค่ะก่อน
กาว
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
ป
ยอย่าลืม
ลืม
กด
กบ
ซับสะ
ตา
<laughs> ใคร
ไก่
ให้หนู
หนู
พลอยเพชร
เป็น
ด้วย
ด้วย
นะคะ
ขวา
<laughs> เกือบไม่ได้ <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กดไลค์ บอกก่อนบอกยายก่อนบอกคุณน้าก่อนกด
น้ำกบ
อ๋อ อ๋อไฟฟ้ามาอยู่นี่ตัวนี้ไหม
น้ำอยู่ไหน
กดไลค์
พี่น้ำ
ไหนน้ำ
อึ๊บ
ไหนน้ำอยู่ไหนน้ำน้ำอยู่ไหนน้ำ
น้ำไปแล้วอุ้ยน้ำหาย เฮ้ย มีแต่จระเข้
ว้ายน้ำไม่มีแล้ว
จระเข้ เฮ้ย
มีแต่เข้ มีแต่เข้
อย่าลืม
มีแต่เข้
<laughs> กดไลค์
นี่
เจนเจนเจน
น้ำมันผุดอยู่บ้านนี่ใช่ไหม
เก่งเก่งเก่งฮะ
เข้าว่าน้ำผุดมันอยู่บ้าน
แมนอยู่บ้านนี้แหละ
จอย เจนน้
เข้
กดไลค์กดแชร์
ำยุน เจ
เข้เข้
นุ
ให้หนูด้วยนะคะ
เจเจเจ
เข้เข้เข้นู่นเห็นไหม
โอเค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 กับยายอย่างโอเค
เข้ไหมนู่น เข้ไหม
ไหนโอเคโอเคเอา
เจ
mini heart สิ mini heart
จระเข้จระเข้จระเข้
หัวใจ อ่าบ๊ายบายไปแล้วค่ะ
จระเข้จระเข้
เจ
วาย
จระเข้
จระเข้จระเข้
เจ กล้วย
กล้วย
กินกิน
เก่งเก่งเก่ง
ไผเก่ง
หลับ
เก่งเก่งเก่ง
กินกิน
กินก่อน เดี๋ยวเพิ่ง เอากินอันนั้นก่อน ย่านแต่ว่าแล้วน้องไม่กันกิน <coughs> เขากินแล้วเขาจะอิ่มถ้าเขาไม่อิ่มเขาจะไม่วางขวดนมอ่ะเขาจะกินกึบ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 
มึงย้ายเอาเปียกออกกัน
ถ้าเขายังอิ่มอยู่อ่ะ
ย้ายเอาเปียกออกให้
เขาจะวางแล้วเขาจะเล่นอย่างอื่นแล้วเขาจะกิน
ไป
ย้ายเอาเปียกออกให้มึงย้ายเอาเปียกออกให้
อย่างอื่น นะคะ ไม่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรให้กินเลยล้างให้เรียบร้อยแล้วนั่น
โอเค อิม
กินเลย
อิม
เออ ดูดูน้องกิน
เที่ยว